นะครับขอเรียนเชิญนะครับด้านหลังนะครับให้เข้านั่งประจำที่
แสดงความเคารพรักษาราชการแทนตำรวจภูธรภาค7ทั้งหมดตรง กับผมว่าที่พันตำรวจตรีกฤษณัฐ สนอยมวลฉัตรสารวัตรฝ่ายอำนวยการ1กองบังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาค7นำข้าราชการตำรวจ ระดับผู้บังคับการรองผู้บังคับการ ผู้กำกับการหัวหน้าสถานีเข้าร่วมประชุมรับมอบแนวทางบริหารราชการตำรวจภูธรภาค7มีจำนวนยอด193นายครับ หมดนั่ง
เลขาพ่อเชิญครับ
เรียนท่านพลตำรวจโทในวันประจำศรีการและหัวหน้าสถานีในสังกัดตำรวจภูธรภาค7นายอยู่ที่ตั้ง7นายติดราชการ9นายลาเรียกวาระคำชุม โดยในวันนี้มีระเบียบวาระคำชุมทั้งสิ้น5ระเบียบวาระคำ
ตำรวจภูธรภาค7ท่านผู้บังคับการ ในสังกัดภูธรภาค7ครับแล้วก็รองผู้บังคับการแล้วก็หัวหน้าสถานีทุกท่านนะครับการนะครับไม่ใช่นโยบายนะครับนโยบายนั้นก็เป็นนโยบายแนวทางครั้งแรกเลยเนี่ยก็จะรอให้มีการแต่งตั้งโยกย้ายเสร็จก่อนแต่คิดว่า ยังไงก็ตามนะครับส่วนใหญ่ก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้การทำงานต่อเนื่องนะครับแล้วก็แล้วนะครับก็เลยเห็นว่า มีความจำเป็นนะครับที่อาจจะใช้เวลาถึงสิ้นเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้านะครับก็คงมีแค่นี้ครับ
การตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี 2. พลตำรวจตรีจำลองงามเนตร ผู้บังคับการกองมาตรฐานวินัย รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 3. พลตำรวจตรีอนุรักษ์พรพุทธศรีผู้บังคับการกองภูธร รักษาราชการแทนผู้บังคับการกฎหมายและคดีตำรวจภูธรภาค 7 4. พลตำรวจตรีสมภพภูหาวิชานันท์ผู้บังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงคราม 5. พลตำรวจตรีนครินทร์ สุคนธวิท ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี 6. พลตำรวจตรีสุวรรณ เชี่ยวนาวินทวัฒน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม 7. พลตำรวจตรีสุรพันธ์ นาควรทัศน์ ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 4 รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร 8. พันตำรวจเอกกิติ สุขสมภักดิ์ รองผู้บังคับการสนับสนุนทางเทคโนโลยี รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี 9. พันตำรวจเอกพัศวี เหลืองผู้ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้บังคับการหน่วยการตำรวจภูธรภาค 7ครับณัฐชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชร
ภูธรภาค 7ครับท่านรักษาราชการแทนท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ท่านผู้ว่าการครับท่านรองผู้ว่าการท่านผู้กำกับหัวหน้าสถานี ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับในส่วนหน้างานผมที่ท่านรักษาราชการแทนมอบหมายให้รับผิดชอบก็คือหน้างานมั่นคงครับในวันสัปดาห์จะมีการประชุมงานการข่าว นะครับในเรื่องผลกระทบแล้วก็เรื่อง ที่มีการต่อสู้นะครับชาวระหว่างเรื่องของกองร้อยควบคุมฝูงชนนะครับต้องเรียนว่า ในปีนี้นะครับก็ทางกองร้อย ทุกภาคนะครับในส่วนของภาค 7นะครับคาดว่าจะมีการว่าในปี นี้นะครับเราจะมีการปรับเปลี่ยนแนวทางที่บชน.ได้ใช้นะครับก็คือว่าในระดับกทบที่จะต้องรับผิดชอบถ้าเป็น จะผบพันจะเวียนในระหว่าง3จังหวัดนะครับก็คือ ตามพื้นที่จะเรียก รอง ผู้การที่จะ มีงานอะไรนะครับก็จะเรียกเป็นเขาเรียกว่าใช้เป็น ระดับผบพันผบร้อย ผบหมวดต่างๆนะครับผมจะมีการน่าจะต้องมีการประจำการสม่ำเสมอนะครับในส่วนของภาคเพื่อที่จะรอรับการเปิดตัวแล้วก็เข้าแข่งสม่ำเสมอต่อไปศูนย์ เกี่ยวกับเด็กและสตรีนะครับต้องบอกว่าคดีค้ามนุษย์ที่มีคดีค้ามนุษย์ทุกคดีเนี่ยท่านรองสุรเชษฐ์ท่านจะให้รายงานผู้การที่รับผิดชอบจะต้องลงไปดูคดีด้วยตัวเองนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมจะ ติด